กำลังเดินเล่นอยู่ที่หมู่บ้านแม่เต๋อครับ เป็นบ้านอาข่าบ้านแม่เต๋อสวัสดีครับ ขอเดินเล่นในหมู่บ้านนะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปความเป็นอยู่ของชาวบ้านแม่เต๋อ อันนี้ก็เป็นบ้านก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นเรือนอย่างนี้ เป็นงานแต่งของ อ่าเพื่อนที่ติดตามชม mrhotsia เที่ยวสะใจอยู่นะครับ เขาบอกว่ามีงานแต่งแบบ อ่าชาวอาข่าผมก็เลยขอมาเที่ยวดูครับ ก็เดี๋ยวก็คงจะมีคนมา ตอนนี้ก็ชาวบ้านเขาแต่งตัวเป็นเต็มยศกันนะครับ ผมก็เดินเล่นมา ดูตรงนู้นก็มีเป็นเพลงอยู่ แล้วก็ผมก็เลยไม่ได้อัดคลิปตรงเวทีเท่าไหร่ เพราะว่าพอมันมีเพลงมันจะมีเรื่องลิขสิทธิ์นะ ที่เพื่อนๆที่ดูที่ผมกิน ที่ผมกินเอ่ออะไรนะ สเต็ก เขาเดินถ่ายเดินเที่ยวถ่ายคลิปหน่อยเด้อ
ได้ค่ะ
อ้าวไม่แต่งชุดอาข่าเหรอ
กำลังจะแต่งค่ะ มาเตรียมอาบน้ำอะค่ะ
อืม
อาบน้ำแต่งตัว
เจ้าบ่าวไปแล้วเนาะ
เจ้าบ่าวนี่อยู่ข้างบนแล้วค่ะ
ข้างบนไหน
ก็บังข้างบนไหมคะ
อ่า นี่ยังไม่แต่งชุดกันเลยนะ จะรอดูแต่งชุดสวยๆ แล้วเขามีพิธีกรรมทางศาสนาไปหรือยัง หรือมีที่
พิธีการศาสนานี่คือเมื่อเช้าทำไปแล้วค่ะ
กี่โมงครับ
เมื่อตอนเช้าอะค่ะ ตอนเขาทานข้าวอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ ไม่ทันมา ผมคิดว่าไม่มีพิธีกรรมอะไรก็เลยไม่ได้ ไม่ได้มาตอนเช้า เดี๋ยวคงจะเป็นตอนเที่ยงเลยมั้ง เที่ยงคือเลี้ยงแขกอย่างเดียว
ค่ะตอนเที่ยงตอนตอนตอนเที่ยงนี่เลี้ยงแขกอย่างเดียว
อ๋อ ไม่มีพิธีศาสนา
ไม่น่าจะมีนะคะ เพราะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ายังไม่เคยได้ไปงานอะไรอย่างนี้
อืม โอเคครับ
ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย
นี่ทำอะไรกันครับเนี่ย
ยี่ห้า
ทำอะไร ผ้าอะไรเอ่ย เออ
ตัดขา
ใส่ขา อืม นั่งเล่นหน่อยเนาะ
ค่ะ
ก็เอาตัวนี้มาใส่เข้าไปเนาะ ใส่ของเราเองหรือว่าเย็บขายนี่
ทำเอง
ทำเอง เดี๋ยวก็ไปงานแต่งเขาไหมนี่
ไม่ไปเจ็บขามา
อ่ะ ขาเป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นอะไรเจ็บอย่างเดียวอ่ะ
อืม อ๋อ เจ็บไปสิ
เนี่ย เมื่อนี้ก็บงอ่ะ
แต่คนนั้นไปเนาะ คนข้างบนไปเนาะ แต่งชุดเร็วๆเหรอ รอดูชุดสวยๆหน่อย แม่ แล้วแม่ไปไหม แม่เฒ่าไปไหม
ไม่ถ้าเขามาไปอยู่บ้าน
อยู่บ้าน ไม่ไปเหรอ
ไม่ธรรมดาก็เจ็บกระดูกนี่ไง
อืม
ยังไม่รู้เจ็บสองคำอีก
อืม
ที่แล้วก็เจ็บหาย เจกัน
คนที่มานี่เป็นจากหมู่บ้านไหนบ้างอะที่มางานแต่งเนี่ยส่วนใหญ่ตั้งหลายโต๊ะนะ
เธอไทย
บ้านเทิดไทยเป็นเป็นคนจีนหรือเป็นอาข่า
กูจิน
อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่เขาจะมาเขาจะแต่งแต่งชุด เป็นชุดชน ชนจีนไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> แต่คนในในบ้านนี่ที่ไปก็แต่งชุดอาข่ากันเนาะ
ใช่
เดี๋ยวผมไปเดินถ่ายรูปพวกชาวบ้านก่อน
<laughs>
ตรงนั้นมันมี เพลงเยอะก็เลยมาแถวนี้ แล้วดูนี่ถักอะไรกันครับเนี่ย
แต่ถ้าก็เรียนไพ่ <laughs> วันนี้ วันนี้มีขยำมาแล้วหมอก็
นี่ร้อนนะเนี่ย อันนี้ก็คือผ้า
ค่ะ
นุ่งไม่ใช่ผ้า โพกหัวหรือโพกเอว ส่วนใหญ่เป็นขาเนาะ โอเคครับเที่ยวสะใจกับ mrhotsia ครับเดี๋ยวผมเดินเล่นนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ การแต่งงานของชาวอาข่า ก็เขาก็คนเฒ่าคนแก่เขาจะแต่งชุดเป็นชุดอาข่าแล้วก็ นี่ครับเขาก็ตรงนั้นก็เป็นล้างจานต้มน้ำชาเลี้ยงตอนนี้เขาเอาชามา เสิร์ฟฮะ ชาเป็นแก้วอย่างนี้ครับ เห็นผมนั่งอยู่เขาก็มาเสิร์ฟให้ถึงที่เลย ก็ได้เขาเลี้ยงอาหารเที่ยงครับคงจะไม่รู้อยู่ถึงเที่ยงหรือเปล่าอยากเก็บบรรยากาศโดยทั่วไปว่าเป็นยังไงบ้างนะ ดูสาวๆล้างจานก่อนครับ
姐，哎，洗洗洁，你洗了你嘛可以讲皮，你洗衣服了，耶。
นี่บ้านของเจ้าสาวอยู่หลังนี้ครับ การแต่งกายของชาวอาข่านะครับ ตอนนี้ก็ชาวบ้านที่เขาจะมาร่วมงานเขาก็แต่งชุดอาข่า สวยงามมากครับเป็นชุดเต็มยศที่เขาสำหรับไป งานพิธีต่างๆ
那个拉就拉些，拉拉些，都拿了拿了，把มาแล้ววะ拿了，来มาแล้วที่สามสินะ 拿了嘞，嗯，呃拿了拿了完。
有啥啥米的干嘛没干呢？我都跑嘛，哈，就我这就跑的嘛。 <laughs> 我讲了，有啥啥米？我是跑的嘛，你掉嘛几年呀？阿木喽。
我健康健康快乐哎。
刚刚这多啊。
我都叫那个。
你毛都进来。你说这我就让他不讲呢，我没怕都不，在我往里这样。不嘴巴教一下啊。你话你我你我往里这样。
过去的俺也你过去话我，对，别过来面用。
啊，这么过你还来头些小木马的，头两个来来过。
他别他吃弄把他
ของชาวอาข่านะครับ เจ้าบ่าวได้เป็น ชาวจีนอยู่ที่บ้านเทิดไทย แล้วก็ เจ้าสาวนี่อยู่ที่บ้านแม่เต๋อเป็นชาวอาข่า ตอนนี้ก็เขาก็กำลังมางานกันนะครับ บรรยากาศอย่างที่เห็นครับ ก็ เท่าที่ผมเห็นนะครับ ตอนที่มีแขกเหรื่อมาที่แรกเนี่ยเจ้าสาวออกมาแล้วนะเจ้าสาวมาแล้วครับ ตอนที่มีแขกเหรื่อออกมานะเขาก็จะมี การรินเหล้านะครับ นี่เจ้าสาวคนนี้ครับเดินมาทางขวามือเจ้าสาว จะมีการรินเหล้าให้กับ แขกที่มาเที่ยวนะครับ มา มางานได้มาเที่ยว รินเหล้าเสร็จแล้วก็ ภาพที่ ดูอบอุ่นครับ เจ้าบ่าว กับเจ้าสาวฮะคู่นี้ครับ ก็ ผมที่แรกคิดว่าเขาจะแต่งชุดเป็นชุดอาข่าทั้งหมดนะ คือคนคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่เนี่ยจะไม่ได้แต่งชุดอาข่ามา มีแต่คนที่ เป็นรุ่น มีอายุนะครับ ถึงจะแต่งเป็นชาวอาข่ามา ก็ นี่ครับอบอุ่นครับ คู่บ่าวสาวต้อนรับแขกอยู่
มาชาดีค่ะปาคาสุขใจ มา อาว่าที่เดือนไม่บอกสิงา อะไรกันแล้วเหรอ ชื่ออะไรคะ
นี่ครับเป็นการ ต้อนรับที่ผมเคยเห็นครับ คือใครมางานจะต้อง รินเหล้าแจก แล้วเจ้าสาวนี่ก็จะรินเป็นน้ำส้มนะครับ นี่แบบนี้สุดยอดมากนะนี่ครับ สุดยอด เมื่อมีแขกเหรื่อมานะครับ เราก็จะจดชื่อ แล้วก็ ระบุ จะช่วยเหลือเงินทำบุญเท่าไหร่ร่วมงานเท่าไหร่ก็จดลงไปเลยครับ ตรงไปตรงมา แล้วก็เอาเงินใส่ไปในซองแบบนี้นะครับ
ไหน อันไหนเนี่ย
นี่ครับ
กระดาษอะ ของแม่เต๋อ
นี่ก็เป็น น่าจะเป็นพี่ของพี่สะพี่ของเจ้าสาว
เป่าไม่มีอ่ะ ที่มันร้อนไปเอาร่มมาสิร่มใหม่ป่ะ ไปเอาใบหนังเล่มสิ ก็ถึงมีสามเล่มนี่ เอาปากกามา อันนี้ไม่ได้เขียนสมุดไว้ใช่ไหมของแม่เตอร์ถามว่าใครเขียน เอาเอาปากกามา
ใช่ไหมเนี่ย
我那个就把这些。
ลูกผมไม่ใช่เชื่อฟัง
我那个我把它
老师，老师，你咋啷个？啊，啊，那个多来点弄嘛来呢咯？呃，那回家的。
那个这边的嘛啦。呃，
老师，老师，你咋啷个？啊啊啊！啊，那个多来点弄嘛来呢咯？呃，那回家的。
那个这边的嘛啦。呃，ชื่ออะไรนะ
แผนกเสิร์ฟครับก็จะเอาน้ำจิ้ม ใส่เป็นถาดแบบนี้มาเลยนะ เดินเสิร์ฟตามโต๊ะนะครับ ดีครับที่ตอนนี้เพลงเขาสงบลง ผมเลยถ่ายคลิปถ่ายอะไรได้เต็มที่เลยถ้าเกิดมามีเพลงปุ๊บเนี่ยเสียงจะเข้าไปแล้ว มันจะมีลิขสิทธิ์ของ YouTube นะครับผมก็เลยตอนนี้ถ่ายได้เยอะนิดนึงครับตอนนี้คนที่เข้ามาเขานั่งโต๊ะกันเรียบร้อยนะครับ รู้สึกว่าเพลงจะเริ่มมาแล้วครับ จากงานแต่งงานแล้วนะครับก็มาเจอแผนกรับรถนะครับ ชื่ออะไรกันบ้างเอ่ยอันแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับคนนี้
หนูชื่อเด็กหญิงพรธิดาค่ะ
มีชื่อภาษาอาข่าไหม ไม่มีชื่ออะไรเอ่ย
มีค่ะ บุจุมค่ะ
บูจุมชื่ออะไรครับ
หนูชื่อสุธิดาค่ะ
อืม
ชื่ออาข่าชื่อบุยาค่ะ
บุยา
ค่ะ
หนูชื่อสุนิสาค่ะ ชื่ออาค่ะ ชื่อพี่เยอค่ะ
ฮิเยอก็นี่ครับ ก็คงจะเดินทาง กลับแล้วครับก็ขอบคุณที่ติดตามชมผม mrhotsia เที่ยวสะใจครับ เพก เอ่อแล้วคนที่นอนในเปรย์ พลอยอ๋อเพชรกับพลอยสองคน มีมีกี่ลูกกี่คนสองคนเนาะ ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวอาข่าที่อยู่ที่บ้านแม่เต๋อ นะครับ บ๊ายบายเพชร เพชรกับพลอย